อันนี้คือไฟมันค่อนข้างจะแรงหน่อย
มันไฟแรง
ก็จะได้ นี่ชีสเริ่มไหม้อย่างนี้คือจะใช้ได้แล้วนะ
ใกล้ละอีก
โอเค
ว้าว
ค่ะเอาไว้ทาซอส
คลายนั่นใช่ไหม
เอามีดกัน เราจะทำถาดใหญ่จะคลึงให้มันเป็นแป้งตัวก่อน ม้วนมันเข้า
เดี๋ยว แบบนี้เหรอ
ม้วนดึง
แบบนี้
ใช่ค่ะ
แบบนี้
ใช่ดึงไว้
น่าจะเป็นล็อกก็แป๊กกับ
แล้ว
มันต้องปากยาวไปเลยอะไรทำง่ายเหมือนกันแต่
ของ
อันง่ายเลย อย่างนั้นเนาะ
เหมือนเราปั้นซาลาเปา
อย่างนี้ได้นะ
ใช่ค่ะ ก็
ใช่ไหม
อันนี้ค่ะ
แบบนี้ผมมา
จะทำก้อนเล็ก
แบบนี้ผมมา ใหญ่กว่าไอ้ ลูกปลาเขาอะ
แค่พับก็งงเลย
เราเหมือนเราดึง
อ๋อดึงมันมาประจบกันเหรอ
ใช่
ทำไมพี่เจ๋วทำไม่ติดเลยวะ ทำไมเราทำ
มันต้องแป้งถ้าแป้งนวลเรา
น้อย
อันนี้เราใช่
เอาไปที่เต็นท์เนาะ
อันนี้นี่ก็จะคลึงเป็นแผ่นได้เลย ในระหว่างที่พี่ไปก่อไฟ
จะเป็นแผ่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอาเป็นแผ่นรูปร่างไหนแล้วแต่
อ๋อ ขอให้เป็นแผ่นนะ
เป็นแผ่น
แต่ว่าอย่าให้มันขาดนะ
โอเคถ้าขาดนี่ครึ่งใหม่ได้ปะ
ให้เป็นชิ้นเดียวกัน
อย่างถ้ามันเพราะว่าถ้ามันขาดมันก็ตรงนั้นมันก็จะไหม้เพราะมันจะบางกว่าเขา โอเค อันนี้ก็เอาอันนี้ไปก่อน เก็บไว้
อันนี้ครึ่งได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะเริ่มแล้วนะคะ
เริ่มเลยค่ะ แล้วแต่จินตนาการ
แล้วแต่จินตนาการด้วย
ใช่
น้องสอนพี่ได้นะพี่ไม่เคยทำ
ใช่น้องเปรมสอนพี่จุ๋มจิ๋มได้
ชีวิต มันจะสุกไม่เท่ากัน
อืม
ไหนดูสิ
มันไม่กลมอ่ะ
ไม่กลมไม่เป็นไร
มันต้องมาขึงกันนี้อีกไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเหรอ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้ไอ้อันนี้ขนาดให้มันกลมเราก็เอาตรงนั้นอะ
วัด
ตัดขอบเอา
อืม
ถ้าต้องการให้มันสวย
อันนี้ได้ยังอ่ะพี่
อันนี้หนานุ่มเนาะ
เนี่ยหนูจะทำแบบนี้แหละแต่หนูทำ
อันนี้จะเอาหนาใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
กลัวมันขาดเมื่อกี้
อันนี้น่าจะหนานุ่ม
ถามน้องเปรมก็ไม่บอก
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs>
ไม่พูด
เปรมยืนยิ้มอยู่
ถ้าจะเอาหนานุ่มใช่ไหม
หนานุ่ม
อยู่ทรงเราไม่น่าเปิดร้านพิซซ่าเลยค่ะ
น่าจะมากินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่โทรสั่งอย่างเดียวด้วย
ดูทางอย่างเดียว
ชีวิต
โอเคถ้าเราแบบ ไม่อันนี้มากใช่ไหมถ้าเป็นพิซซ่า homemade เงี้ยมันก็ไม่ต้องกลมมากหรอก
อืมถ้างั้นเขาจะรู้ว่าเรา ขึ้นรูปถ้ามันกลมมาก
ใช่ ใช่
ไอ้ยะ
ถ้าเราจะให้มันกลมมากเราก็ต้องตัดขอบเอา
อ๋อ
นี่ก็คือจะได้แผ่นหนึ่งละความหนาประมาณนี้
อันนี้คือเสมอกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ความหนาของแป้งแผ่นใช้ได้อยู่ไม่มีหนาไม่มีบาง
เป็นไงล่ะ
อันนี้ก็คือใช้ได้เตรียมไว้หนึ่งแผ่น เดี๋ยวต้องรอเตา วอร์มเตาสักครึ่งชั่วโมงอุณหภูมิมันถึงจะได้ ก็จะ รอแต่งหน้าเดี๋ยวแต่ว่าแผ่นเนี่ยเราต้องเอาไปอันนี้ก่อน
อังไฟเหรอ
ใช่
อังไฟใช้เรียกว่าอังไฟ
แต่เตาตรงนี้เตายังไม่ได้
ฮาวาเอียนกะ
วีชอบอะถ้าใส่สับปะรดแล้วมันแบบ
<laughs> จ้ะ
รสชาติมัน
มันตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน
ใช่ อ๋อแต่ทำหน้าแยมไว้ตัวเผื่อจะอยากทำ
เยีย
แยมน้องรีไว้
ใครจะ เหมือนหน้าหวานเลยนะ
หน้าหวานใช่
หน้าหวาน
เป็นพิซซ่าหน้าหวาน
เรามาลุ้นกันนะครับว่าแผ่นนี้จะกลมหรือเปล่า
ใช่ จะรอดไหมจะรอดไหม
ล้างยัง แล้วมันมีไอ้นั่นน่ะเป็นเต้าอ่ะ
เอาเลยนะ อันนี้บางได้ยังอันนี้ก้อนใหญ่
กี่นาทีพี่ก็เข้าในตู้นะฮะ
ประมาณไม่เกิน7 นาที ถ้าไฟโอเคนะ เมื่อกี้พี่เอาไปไว้
ไม้ที่เป็นฐานนี่ไม้อะไรก็ได้
ไม้อะไรก็ได้ จริงๆแล้วถ้าเป็นไม้พวกไม้ลำไยอย่างเงี้ยถ่านมันจะเยอะกว่าแต่แล้วแต่ไม้ที่เราหาได้อ่ะจริงๆอะเตามันก็จะร้อนของมันอยู่ละ
อ๋อ
แต่ที่ฝาปิดมันโดนไฟไหม้ไปมันก็
ได้แล้ว
ความใฝ่ฝันในวัยเด็กนะจ๊ะ
จะเปิดร้านพิซซ่าเหรอ
ใช่ค่ะความใฝ่ฝันในวัยเด็ก
เปิดร้าน
แฮ่
อ้อม มานี่ดิ
ไปเร็ว
อันนี้คือไฟมันค่อนข้างจะแรงหน่อย
มันไฟแรง
ใกล้จะได้ละ
แป๊บเดียวเนาะ
ใช่
อืม
เราก็เลยต้องเอาแผ่นมันมาอุ่นไว้ก่อนก้อนอันหน้ามันไหม้แล้วแป้งมันสุกเท่าเนี่ยทีเดียวอ่ะ
อืม ก็
ทีน้องก็ได้เนาะ วิคิสเริ่มไหม้อย่างนี้คือจะใช้ได้แล้วนะ
อืมใกล้ละอีก
ใช่ นี่ไง
ว้าว
เอาออกแล้วนะ
ค่ะ
เราก็เช็คอินที่นี่ไง
ใช่ เช็คอินที่ผาหมื่นให้ด้วยนะคะ
ได้แล้วค่ะ แผ่นแรก
เดี๋ยวผมตัดซื้อต่อไป ไอ้นู่นก็ได้พี่ปาดดูไหม
นี่นะ
นั่นแหละพี่ โอ้ไม่เห็นมีทานเลยนะ